สวัสดีครับ สมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่านะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแบบว่าหลอนๆหน่อยนะฮะ เกมที่แบบออกมาใหม่นะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูกันหน่อยนะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบว่าแบบ แนวสยองขวัญหลอนๆน่ะนะฮะ ถ้าใครกลัวผีก็ ดูกันนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะฮะ เกมนี้ชื่อเกมว่า The Fear นะครับ เกมนี้ก็ถ้าแปลตรงๆตัวก็แปลว่าแบบว่าความกลัวอะไรอย่างงี้นะฮะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นก็หาโหลดได้เลยนะครับ เกมนี้มีให้โหลดใน store ไทยแหละครับนะครับ ก็โหลดได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องโหลดผ่านพวกกูแอปอะไรนะฮะ หาโหลดได้เลยนะครับใน Play Store นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกด New Game เข้าไปเลยแล้วกันนะฮะ มาแล้ว เย้ย อันนี้ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มีเสียงกรี๊ดด้วยครับ โอ้ว้าวว้าว อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องของมันนะครับ ตอนนี้ ไปไหนครับ ขับรถไปมืดๆ จะเจออะไรหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มีเด็กด้วยครับ มีเด็กด้วย โอ้ย เฮ้ย ผมเล่นไปผมยังขนลุกไปเลยเนี่ย เล่นตอนกลางคืนด้วยนะตอนนี้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย สองไม่ลุกหายไปไหนอะ มันคืออะไรครับ ไปในความมืดมิดขับรถไปต่อเมื่อกี้ที่เราเจอมันคืออะไร อะไรก็ไม่รู้ จะมีอะไรมาตัดหน้าอีกไหม เฮ้ย เบรกกระทันหัน เกิดอะไรขึ้น โอ้ ผี ผี ชิบหายแล้วหันคอมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย กูจะทำไงวะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ พระเจ้า โผล่มาขนาดนี้ เฮ้ย โอ้โห เหนื่อยมาก เฮ้ย โอ้โห ผมเล่นไปผมยังขนลุกไปเลยเนี่ย มันแบบ มัน ตกใจบางส่วนอะบางอันอะนะ ลงมาจากรถแล้วครับ ไปแล้วครับขึ้นบ้าน โอ้โห ตอนนี้ผีเต็มไปหมดเลย โอ้ พักเหนื่อยหน่อยนิดนึงฮะ กดออกครับ โฆษณาขึ้น มาแล้ว ตอนนี้เราจะต้องเริ่มเล่นกันแล้วหรือเปล่า ไปทางไหน คืออะไร โอ้พระเจ้า โอ้แม่งมืดมิดเหลือเกินนะครับ ส่องสว่างมองอะไรไม่เห็น เฮ้ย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  อะไรวะ เฮ้ย มันมีตู้โทรศัพท์อยู่อะ ทำอะไรได้มั่งปะ แล้วมึงเข้ามาในบ้านทำไมวะเนี่ย ผมไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> เรื่องมันอะไรยังไง เข้ามาหาอะไรไม่ทราบ ส่องไฟไปเลย โอ้โห ก็หลอนไปนะฮะ เดินไปก็หลอนไป เล่นไปก็หลอนไป บอกไม่ถูกเหมือนกัน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย คืออะไร เราแค่จะมาหาเงินที่เราทำหาย เฮ้ย เสียงอะไร โอ้โห พระเจ้า เฮ้ย ผมขนลุกจริงๆนะเนี่ย เปิดประตูได้ไหม ประตูนี้เข้าได้เปล่า เปิดไงวะ อ้าว งงไปหมดแล้วเนี่ย เดินไปไหนอ่ะ อันนี้เป็นทางตันเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ บางทีปุ่มมันก็บังคับยากไปนะ ประตูเปิดได้ อ้าว ล็อกชิบหาย ไปขึ้นไปใหม่ ไปทางอื่น อันนี้คืออะไร ตุ๊กตาหมีป่ะ เฮ้ย นี่มันตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีที่แบบว่าไม่ค่อยจะสมประกอบสักเท่าไหร่แล้วฮะ โดนแบบว่า <laughs> โอ้โห โดนเจาะหัว โดนเจาะท้องไปด้วย พระเจ้า พี่เอ๋ย พี่เอ๋ย ผมขอเข้าไปดูในห้องนี้หน่อยนะ มันชั้นบน ชั้นบน มันมีอะไร เดินขึ้นไป อ๋อ เสียว เปิดประตู เอ้ย ไปไหนต่อ มีโฆษณาขึ้นมาอีกแล้ว กดปิด <laughs> เราเข้ามาในห้องแล้ว ใช่หรือไม่ อันนี้มีอะไรให้เราทำ มันไม่มีภารกิจอะไรให้เราทำเลยไงวะ อุ้ย อะไรอ่ะ นี่คืออะไร นี่คือใคร โอ้ย คุณ เฮ้ย ทำไมมัน ตุ๊กตามันตก เฮ้ย มันขนลุกจริงว่ะ หมีตัวนั้นมันมาอยู่นี่ได้ยังไง โอ้โห โอ้ จอร์จ โอ้โห วาย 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 เฮ้ย เจอประตู เราต้องค่อยๆเข้าไป ส่องดูมันมีอะไรข้างในหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบว่า โอ้ย โอ้พระเจ้าโอ้จ้าจ้าโอ้ โอ้ ยี่อะไรวะ เฮ้ย ฮะ มันคืออะไร เฮ้ย มันคืออะไรเมื่อกี้โดนผีบีบคอตายใช่ไหม โอ้โหพระเจ้า ตกใจเลยนะครับรู้สึกว่าถ้า เอาอีกสักรอบหนึ่งอันนี้คือแบบผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้มันเล่นอะไรยังไงแต่คือเล่นแล้วมันหลอนดีอะเอาง่ายๆ เกมนี้คือแบบว่าเล่นแล้วมันหลอนน่ะ เหมือนกับว่า ไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับ มันเหมือนมันมาตามหาเมียมันกับลูกมันอะ น่าจะอย่างนั้นนะ ทำไมโฆษณามันขึ้นเยอะจังวะ เข้าไปในบ้านใหม่ใช่ไหม เมื่อกี้นี้ โอ้ยเหี้ย <laughs> ชิบหายเสียงอะไรวะ โอ้ โอ้โอ้ไปแล้ว โอ้หลอน โคตรหลอนเลยบอกให้ โฆษณาอะไรวะเนี่ย กูยังไม่อยากเล่นเว้ย โอ้พระเจ้า จากใจเลยฮะหลอนจริงครับเกมนี้ ผมว่าผมจะ ชักจะไม่ไหวแล้วล่ะเล่นเกมนี้แล้วแบบว่าโคตรโคตรหลอนเลย นี่ถ้าอยู่คนเดียวเล่นไม่ได้ฮะ ยังดีที่ยังมีคนอยู่เป็นเพื่อน โอ้โห ใครชอบพิสูจน์ก็เชิญนะครับเกมนี้ ไอ้แถวทางนี้เราเดินพิสูจน์ไปแล้วนี่หว่าเดินหาไปแล้วนี่หว่า เสียงอะไรวะ โอ้ยหลอนหลอนหลอน เฮ้ยอะไรเมื่อกี้ โอ้ โอ้โหจีน มันโปรดที่คืนโปรดคืนเมียข้ามาเถิด เมียกับลูกข้า ประตูนี้เปิดได้ไหม โอ้ จะ เข้า ประตูนี้ล่ะเปิดได้ครับโอ้โหเข้ามาแล้ว โอ้โหบอกเลย ว่าแล้วครับเล่นเกมนี้ตอนนี้นะ แม่งโคตรหลอนนะบอกให้ โอ้โห โอ้ย ไม่มีอะไรเลยนี้ออกจากห้องไป ไปกันเถอะ ไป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  มีไปแล้วอีกไหม ทางนี้ โอ้โหขนลุกว่ะ แม่งจากใจเลยอ่ะจริงๆอ่ะ อันนี้คือ ไปไหนเนี่ย อ๋อทางเดิมที่เรามาเมื่อกี้นี่หว่า หอยหลอด ไปเลยยาวๆเลยมันต้องเข้าไปในห้องนั้นแน่นอน อือหือกูไม่หันดูแล้วล่ะ พอเหอะ <laughs> โอ้ยไปไปไปที่เดิม โอ้ยโฆษณาอะไรจะขนาดนั้นครับ คุ้มมาเลยเดียว ครับโฆษณาเนี่ยนะ ห้องนี้กูก็เข้ามาแล้วนี่หว่า โอ้ยเพลงโอ้ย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 อะไรกันครับ พอแล้วครับ กูหลอนครับผม ตุ๊กตาตัวนี้มันหล่นแล้วครั้งหนึ่งเมื่อกี้ แล้วมันขึ้นมาอยู่บนโซฟาได้อีกยังไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงใครเมื่อกี้คือใคร โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มีประตูแล้ว อ๋อตรงนี้นี่หว่า โอ้โห ร้อนว่ะ ชิบหาย โอ้ โอ้โห โอ้ย เฮ้ยนี่มันทางตันหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องทางตันครับ ไปไหนไม่ได้แล้วครับตรงนี้ ทางตันครับ เดินกลับไป มีอะไรให้เรามองเห็นหรือไม่ หึ โอ้ เฮ้ยมีรถเข็นเด็ก เฮ้ย เข็นเองได้ว้าวเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วชิบหายโอ้ โอ้โดนกัดมือ เฮ้ย โอ้โห ดีนะเอาแล้วเด็กอยู่ไหนอะ โอ้โห โอ้โห เสียว ห้องนี้คือห้องอะไร โอ้โห โอ้โห เสียงเพลง อุ้ย มีรูปวาดเด็ก มีภาพต่างๆนานา มันคืออะไรกันหนอ เรากดดูได้หรือไม่ อันนี้บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านแห่งความอบอุ่นมาก่อนนะฮะ แต่ว่า กลายเป็นบ้านร้างซะงั้น เก้าอี้ม้า มันขยับได้ยังไง โอ้โห พี่พ่อแม่พี่น้อง เราจะไปทางไหนต่อ ออกกันดีกว่าครับ โอ้โหโหโห โอ้ ไปดิ เราจะไปไขประตู แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นทางไหน ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วนะครับ คือมันมืดอะแผนที่แผนเทอร์อะไรก็ไม่มีให้ดู คือเล่นตามมีตามเกิดอะง่ายๆเลย มันตันนี่หว่า โอ้ จำไม่ได้เนี่ย มันต้องเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่เลี้ยว โอ้มึนงงไปหมดแล้ว รถเข็นเด็ก เอา ก็ทาง เอา วันนี้ผมบอกผมจ้องโทรศัพท์มาเลยนะฮะ ตอนนี้ที่ผมเล่นเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ โอเค แม่ง หลอนชิบหาย ทางนี้เราเคยมายังนะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นใคร อะไร อะไรอีกแล้ว โอ้ย อะไร อะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร โอ้โห มันคืออะไรวะ โอ้โห อ่ะ มองหน่อย มันคืออะไรไม่รู้ครับ กลับไปไหนอ่ะ เฮ้ย มันบอกให้มานี่ ไปในนี้ ไปในนี้ ในนี้ใช่ไหม ในนี้ ไปในนี้ อุ้ย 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 อะไร อะไร อะไรหนังสือ อุ้ย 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 หน้าต่างเหรอ Are you โอ้โห Are you secret ฮะ อะไรกดออกแล้ว โคตรกลัวเลยบอกให้ตอนนี้ ขนลุกว่ะ เดี๋ยวเดินสำรวจอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมเล่นไม่จบแน่นอนเกมนี้ บอกให้ ประตูตรงนี้มันเข้าไปแล้ว แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็น ทางที่ ไม่รู้อันไหนเป็นทางไหนแล้วนะฮะ ว่าเคยมาเคยไปอะไรยังไงผมงงไปหมด อันนี้ก็รถเข็นเด็กนั่นไง เออว่ะ ก็ งงจริงๆอ่ะ บอกให้รู้เลยว่างงมาก เอ้า ตู้หนังสือมาอยู่ตรงนี้ โอ้ย ไปไหนไม่ถูกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ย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  ทางเดิมหรือเปล่า น่าจะทางเดิม ประตูนี้เข้าได้ไหม อู้หุย เธอคือใคร เอาหายไปแล้ว มีกีตาร์ด้วย กีตาร์ดีดไม่ได้ เย่ ต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะข้างล่างนู้นเลย ประตูนี้ก็เข้าได้ ห้องนี้มาแล้ว <coughs> โอ้ ร้อนว่ะ สำรวจทุกห้องเลย ห้องนี้อ่ะ เอ้านี่มันห้องนี่ โอ้ย แม่งร้อนว่ะ ไปดีกว่า ห้องนี้ห้องนี้ อ้าวโหลดอีกแล้วครับ รอครับผม มา ห้องนี้มาห้องนี้แล้ว มันคืออะไร โอ้มานี่มานี่ ไปไหนต่อ เราลงมาจากประตูนั้น เราก็มาตรงนี้ ข้างล่าง อันนี้ลงมาข้างล่างแล้วป่าวะ โอเคข้างล่างที่ลงมาครั้งแรกเมื่อกี้ตอนมาเล่นแรกๆเลยนะครับ อันนี้ มีใครแอบดูเราอยู่นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง อะไร โอ้ย ปิดประตูใส่ด้วย เฮ้ย แม่งเปิดเข้าไม่ได้ชิบหาย ประตูนี้ ข้างล่างเราก็อาจจะสำรวจยังไม่หมด อันนี้ห้องซักผ้าชัดเจนสำรวจแล้ว อ่ะ มาประตูนี้เปิดได้หรือยังไม่แน่ใจ เปิดได้แล้วครับผม เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้วครับประตูนี้ไปไหนต่อครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหทำไมมันมืดจังวะโอ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะไรอีกแล้ว โอ้โห มันให้เราไปไหน ขนลุกชิบหายเลยว่ะ อะไรอ่ะ โอ้โหร้อนร้อนร้อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสำรวจแค่นี้ดีกว่านะครับ ผมสำรวจความหลอนเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่ไหวจะเคลียร์ครับ รู้สึกจะกลัวเหลือเกินนะฮะแล้วก็ เฮ้ยอันนี้ทางลงไปไหนอะใต้ดินชั้นใต้ดินเหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงอีกนิดนึง ห้องใต้ดินชัดๆเลย โอ้ย แม่งเปิดไม่ได้ด้วย โอ้ยอุ้ย เฉียวเว้ย เฉียวเว้ย อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ เอากุญแจได้แล้วกุญแจเรียบร้อย อ๋อ เอา มีกุญแจแล้วได้กุญแจแล้วครับแต่ไม่รู้จะไปหาอะไรยังไงต่อที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็สำหรับคนที่สนใจเกมหลอนๆอย่างนี้ก็ลองมาเล่นดูนะฮะ บอกเลยว่าเล่นแรกๆนี่โคตรหลอนเลย เอาเป็นว่าเล่นตอนกลางคืนด้วยแล้วกันนะครับ แบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วเล่นเกมเนี้ยหลอนชิบหายนะ <laughs> โอเค ยังไงก็หาโหลดแล้วกันนะครับ เกมนี้มีให้โหลดใน Play Store นะครับ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ iOS ก็มีให้โหลดด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็มา รีวิวให้ดูกันขำๆนะครับสำหรับเกมนี้อีกหนึ่งเกมนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะฮะ สวัสดีทุกคนครับผม